อีโวฟินิกครับไม่รู้ว่าจะเล่นเกม
โอ้ยโอ้ยแล้วชาร์จแล้ว
ไหวไหม
MGE เข้ามา
อัดเข้ามาหนึ่ง
EVOS กันด้านบ้านได้เป้า
1-1กับเดอะครูซข้างบ้าน
แล้วจะไปกระโดดเข้าไปอัดไป1เม็ด
กระสุนมัน reload ครับแต่ยังไม่ตายนะ
โอ้ย แล้วยังไง
เดอะครูซ
แล้วยังไง EVOS ว่าไงเพื่อนเติมหรือเปล่าเพื่อนตาม
แกอยู่
trade หรือเปล่าแล้วมากดไป1ไปโอ้โหแต่ว่าเลือดแทบไม่ลดแล้วยังไงกระโดดกับหลังอุ้ยยิงไม่โดนโดนหัน2ไป2เม็ดเรียบร้อย
ไปน็อกทีหลัง ฝีมือของ
อุ้ย
จิกอีสปอร์ต
อีวอตหาย
ผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วนี่อีกหนึ่งตีเหรอ LA LA กับ EA LA กับ EA แล้วย่องมาขนาดนี้ว่าไงแล้วเขาได้ยินเสียงแล้วแล้วใส่ไปโอ้โหแต่ไอ้วอย่างเร็วอุ้ย
ก่อนสำหรับ
แล้วล่วง
นี้ครับเปิดมาครับลาลาลอยได้
โอ้ยแล้วยังไง
เจอกับ EA ครับ
แล้วยังไงละ LA 1-4 1-4โอ้ย
ถึงกันสักหน่อย
แล้วตอนนี้เพื่อนตามมาแล้ว LA ล่วงไป1แล้วยังไงละ EA
กันจะแหวกวง
โอ้ย
และน็อกสองตรงนี้สวนกลับมา
ล่วงไป2
บู
เอ้า
น่าจะมาซอยครับแต่ว่าปาล์มฮับได้ยิงครบ
โอ้โหแล้วระเบิดโคตรแม่น
อยู่และต้องรีบดึงกลับมาครับแต่ว่าปาล์มฮับเองจะเล่น
โอ้แล้ววิ่งชาร์จแล้ววิ่งชาร์จแล้วยังไง
สำหรับทางเอริน่าครับ
โอ้โหเขาปลุกทันว่าอุ้ย
ไอวอลมาพยายามจะเล่นอยู่ฝืนไหม
แล้วกระโดดสวนมาขนาดนี้แหละเจอ M Max 7 Max 7เก็บหมดแล้ว Max 7เก็บหมด LA
จากปาล์ม
อุ้ยปาล์มหับ โคตรเทพ
โร่
แล้วมีลูกซองชาร์จด้วยจังหวะนี้ตรงนี้ได้เปรียบ
เฝ้าประตูรายใหญ่สำหรับ
แล้วยิงจากนอกหมอกแล้วเรียบร้อยยังไงก็ไม่รอดนะคนนั้นแล้วอุ้ยแล้วปืนอุ้ย
ไปยิงวันมอมาได้ครับแต่ว่าต้นโอ๊กเนี่ยจะค้ำ
อุ้ยแล้วเอาอีกแล้วปืนชาร์จยัดไป1เม็ดแล้วล่วงอุ้ยแล้วหาย2โอ้ย
จากหน้าของต้นโอ๊ก
เอาครับชาร์เปอร์
อุ้ยแล้วมาแล้ว ACX มาต่อแล้ว ACX มาต่อไม่ให้ได้พักชาร์เปอร์บอกขอพักก่อนแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ได้พักแล้วยังไงอีก
กับที่ชาร์เปอร์
NCX ชาร์เปอร์เสียไป2ชาร์เปอร์เสียไป3แล้วยังไงแล้วซองชาร์จจะว่ายังไง
ปิดเลย
โอ้โหเรียบร้อย
กับขวาตรงนี้ครับ
แต่ว่าตรงนี้หินอยู่กัน3ตัวว่าจะยังไงแล้วมี M79 จากทางนู้นแล้วยิงไปก่อนล่วงเข้าหัว และ M79 จังหวะนี้หายหมดตีเป้า
ไปยังไม่โดนใครเสียโคโน่เข้ามา1แล้วเขาชาร์จ
อู้แล้วมีซองชาร์จมีซองชาร์จ
แล้วยิงเข้าไปอีกหนึ่ง
มีซองชาร์จ
อีกหนึ่งเมจิสปอร์ตเหลือคนสุด
หาย
กับ4ครับกับ NCX 10 คิว
โอ้โห NCX นี่โคตร
ตอนนี้เหลือ3ทีม
โคตรดี
ช่วงของวงที่
เติมกันเข้ากันโคตรดี
X และ
อุ้ยแล้วกระโดดยิงไปหนึ่งทีแล้วว่าไง AGX AGX ต่อตัวเอาแล้วล่วงไปหนึ่งโอ้โห NCX พื้นที่ไม่ค่อยดีนะที่โล่งมากๆแต่ว่า iWall ยังคงมีอยู่แล้วยังไง
เอาแล้วตรงนี้ความหวังหน้ามาแล้วนะในเกมแรก
โอ้โหแล้วเข้ากันอย่างไวอะ
ที่ดีครับแต่ว่า NCX เอง
ช็อตสุดท้ายเหลือ3ทีมสุดท้ายแล้วว่าอะไรแล้วซองชาร์จ
ผมว่าดู
แล้วซองชาร์จว่าไง
เท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ยังมีทางให้เล่นอยู่5วิครับ ต้องตัดสินใจเพื่อ
ชอบการต่อตัวของเขาว่ะ โอ้โหเขาต่อตัวกันแบบ โคตรช่ำโอ้ยเราซุดอยู่คนเดียวซุดอยู่คนเดียวแล้วจังหวะนี้เจอร้อยดัดแล้วโดนยัดเข้าไปไอวอลมีพอหรือเปล่าไม่พอครับเรียบร้อยซุดเอลิมิเนตและเหลือ2ทีมสุดท้าย4เจอ4เอาอ่ะแล้วรอหล่ออยู่ด้านหลังแล้วดิวรอหล่ออยู่ด้านหลังแล้วว่ายังไงแล้ว NCX ล่วงไป1 NCX ล่วงไป1แล้วเหมือนจะล่วงไป2แล้วเอาต่อ โอ้ยแล้ว NGX ยังไงแล้วตอนนี้เรียบร้อยสู้ NCX ไม่ไหว
กาเล็กซี่
ใช่ไหม
ฉันแล้วไม่อยากจะคุย
NGX ได้โอ้โหกลายเป็นสูตรประการได้โอ้ยแล้วตัวนี้นัวกันแล้วตัวนี้นัวกันเยอะแล้วเอ็น เกมเมอร์สูตรประการว่าไงเจอกับเทม อุ้ยแล้วเรียบร้อยเจอซองชาร์จอีกแล้ว
ดิกกี้ครับได้เบบี้ทิวกลับคืนมาแล้ว
จังหวะนี้ซองชาร์จ carry the game เรียบร้อยครับจบอันดับ3เกมเมอร์สุปการโอ้โห NGX ได้11 kill แล้วอะโคตรเข้มเอาแล้วว่าไงแล้วตอนนี้เต็มโดนเห็นแล้วนะ
แน่นอน
เต็มโดนเห็นแล้วแต่ว่าเต็มมุมรู้สึกว่าจะดีกว่าเพราะมีที่หลบแต่ว่าวงกำลังจะบีบ เต็มรู้สึกว่าจะแย่
พยายามจะไล่แถว
เต็มรู้สึกว่าจะแย่จังหวะนี้
แพทริกเล่นฉีกแยกออกมาครับเหมือน
เอาแล้วเปิด NGX คาราเมลเปิดแล้วเรียบร้อย แล้วเรียบร้อยล่วงไป1แล้วเอ้ยแล้ว NGX ล่วง2หุ้ย แล้วมีคนขี่รถมาแล้วโอ้โห มาคนเดียวอย่างนั้นแล้วเรียบร้อยอะไรไงแล้วเต็ม
ทางด้านของนิกมาสวนกลับได้ครับ
แล้วเหลือคนเดียวไม่รอดครับโอ้โห NGX อีกแล้ว NGA อีกแล้ว โอ้โหสุดยอด
โอ้โหมันเลยแล้วไป
อุ้ยแล้วเอาเลยดีเอาเลยดีล่วงโอ้โหเราไปล่วงจากไหนเอาแล้วเรียบร้อยโดนอีก1เม็ดแล้ว MGE เอา MGE หาย3แล้วยังไงหมดตี้ หมดทีม หมดทีมแล้วจะเอาอะไรไปรอดแล้วชาร์เปอร์วางระเบิดไป2ลูกเรียบร้อย MGE หาย แล้วตอนนี้เหลือ2ทีมสุดท้ายอีกแล้ว SP กับ EVO แต่ว่า EVO เหลือทีมไม่ครบ
ไปโดนเปิดมาหนึ่งแล้วก็เจ็บด้วยนะ
EVO เหลือทีมไม่ครบ
มีลุ้นอยู่
หายไป2
ไปเสียโมชิไปแล้วตรงนี้เสียต้นโอ๊กด้วยสำหรับทางชาร์เปอร์ครับแล้วชัยสี่โดน
แล้วจังหวะนี้3-1แล้วเรียบร้อยเข้าหัวโอ้ย
เลยชาร์เปอร์จบบูย่าทันที
โอ้
เฮ้ย
ก่อนครับ
โอ้โหดูวงซักก่อนรู้สึกว่าเทมจะได้เปรียบอยู่นิดนึงแล้วก็ EVO เฮ้ย EVO ก็ได้เหลี่ยมดีเหมือนกันแต่ว่าถ้าโดนปาระเบิดมานี่ก็หง่อมเหมือนกันนะ
ต่อได้ไงแต่ EA ไม่มี
เฮ้ยแล้วจะเอาต่อแล้วจะเอาต่อแล้วยังไงแล้วโดน1นัดล่วงไปก่อน
บอกได้ดิวมาหมั่นมานานแล้ว
โอ้แล้วดิวหาย
แรกปิดไม่ได้ทันทีนะครับผมเราค่อยๆต่อเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองครับมีคนค้ำขวาอยู่
แล้วยิงอีกโอ้ย
เป็นกอง
แล้วอีโวตหันซ้ายหันขวาอู้แล้วโดนเข้าหัว โอ้ย
หนึ่งทีครับกลายเป็นว่าเข้ามาแล้วเปิด
แล้วซองชาร์จอีกแล้วซองชาร์จอีกแล้วซองชาร์จจะว่าไงซองชาร์จพลิกเกมได้เปล่า
แล้วกระโดดยิง
ซองชาร์จจะพลิกเกมได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วระเบิดอุ้ยหายสอง หาย อุ้ย โอ้โหแล้วระเบิด แล้วเบิดเก็บหมด อีโวตว่าไงแล้วยิงต่อแล้วสไนอัดไปหนึ่งทีสไนอัดไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วโคตรแม่น โมชิ และยังเหลือเทมอันดับ2แล้วยังไงแล้วยิง โอ้ยแล้วมี M79 แล้วรวมไปหนึ่ง อุ้ยอุ้ยโอ้โห
มาเรื่อยๆอีโวบอกไม่หยุดแล้วครับใจกำลังมาตรงนี้อยากจะได้มากๆสำหรับทางด้านของ
แล้วยังไง แล้วเซเลบเหลือคนเดียวไม่ใช่แล้วเต็มเหลือคนเดียวเหลือนิกกี้มีลูกซองอยู่แต่ว่าตอนนี้ปาระเบิดไปอุ้ยแล้วล่วงอุ้ย
มันจะไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วมาปิดงานหนึ่งปิดงาน
โอ้โหเรียบร้อย
จากทางด้านของอีโวฟินิกครับ
13 kill ในเกมนี้ครับและ MVP
มาว่ะและอีโวสมาว่ะ
เฮดแน่ๆเพราะว่า